สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมการติดตั้ง ปั๊มน้ำนะครับสำหรับสูบน้ำบาดาลนะครับ นี่ก็คือเครื่อง ปั๊มเจ็ตนะครับเจ็ตคู่ครับเนี่ย โดย ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ ช่างทุย วันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่า วิธีทำอ่ะ ช่างเขาทำยังไงครับ อันใดมันก่อนนี่สร้างเนี่ย
ฮะ
อันใดมันก่อนนี่
ก็ได้ ต่อลงน้ำ ต่อลงน้ำ อยู่ทางล่าง
เพื่อนๆก็ดูนะครับ วิธีที่ ช่างใหญ่ก็ทำนะครับ ช่างชำนาญงานครับ ช่างทุย อันใดล่มอันใดน้ำก็สร้างเนี่ย
ตัวนี้ล้ม
อ๋อตัวนั้นล่มอ๋อตัวนี้ดูดน้ำ
ตัวนี้ดูด
เฮาต่อจังซี่แล้วเฮาก็จะเอาลงไปในตรงนี้เนาะสร้าง
ลงไปเรื่อยๆครับ ลงไปเรื่อย
อันข้อต่อสองอันนี่เฮาเอาเลือกปานใดครับเนี่ย
ๆเท้าชีเมตรครับ
24 เมตร ความลึก
12เส้นเด้อ
12 เส้น
เอออะไรเอาข้างละ4 เมตร
ข้างละ4 เมตร12 เส้น เพื่อความเข้าใจครับ เพราะว่าบางคนก็เป็นอีสานก็รู้เรื่อง บางคนก็เป็นภาษากลางนะครับ อันนี้ที่ตั้งมันเฮากะใส่ง่ายๆครับ ไอ้โบกส้วมนะพี่น้อง โถส้วมนะครับหนึ่งชั้นแล้วก็ฝาครอบนะ แล้วเอามาตั้งสำหรับที่จะเป็นที่วางของ ปั๊มน้ำนะครับ นี่ไม่ได้โฆษณาให้ยี่ห้อนี้นะครับ แต่เราจะมารีวิวการติดตั้งระบบ ดูดน้ำบาดาลครับ ปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้ปอกตรงเนี้ย4 นิ้ว แม่นบอสร้าง นี่4 นิ้วครับเนี่ย นี่คือวิธี ติดตั้งปั๊มน้ำบาดาล
ดูว่าเป็นไปยัง
นี่ก็ใส่ลงไปช่วงหนึ่งแล้วครับเนี่ย ใส่ลงไปช่วงหนึ่ง
สวัสดีครับ นะ เดี๋ยว อ่ะเออ เออ
วันนี้เราก็ดูวิธีทำยาวๆนะครับ ข้อต่อต่อไปเราก็ จะทากาวหน่อยครับเนี่ย นี่คือวิธีติดตั้งปั๊มน้ำบาดาล7คู่ ก็ใช้ยี่ห้อนี้ครับ ราคาอาจจะแรงหน่อยครับ แต่มันก็โอเค แต่ไม่ใช่ว่าทุกยี่ห้อจะไม่ดีครับ มันก็มีความดีแตกต่างกันครับ แต่ผมก็เลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่าเห็นใช้แล้วมันก็โอเคดี หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเจอเคยเห็นนะครับ เราก็จะได้ดูกันครับ เนี่ย ก็จะทา แล้วก็ต่อไปแต่ละช่วงนะครับเนี่ย
งานวัดอย่างนี้
จะยาวอย่างนี้แหละ
ฮะ งานวัดอย่างนี้
วันนี้ก็ดีหน่อยครับ สภาพอากาศครึ้มๆหน่อย
20 เมตร
เราก็จะดูไปเรื่อยๆครับ หน้าแล้งก็ค่อนข้างจะแรงมากครับ ต้องอาศัยน้ำ
เอาต่อเลยป่ะ
ทาแล้วก็รอให้กาวแห้งนิดหนึ่งครับ ก็จะ
รถเยอะต่อ
นั่นลงไป ก็จะทาต่อไปเรื่อยๆครับ จนจะหมดเนี่ยครับ นี่คือวิธีติดตั้งระบบน้ำ สูบน้ำบาดาล ที่เราใช้ท่อให้มันสูงขึ้นมาหน่อยก็เพราะว่าเราจะได้เวลามีปัญหาอะไรเราก็จะพยายามตัด ให้มันลงสั้นลงอีกได้ครับ เห็นไหมว่าเราจะมี2ท่อน ท่อนแรกที่เราตัดแล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นมาให้มันสูงหน่อย สำหรับ กับปั๊มนะครับเนี่ยมันจะอยู่ระดับเนี้ย เวลามีน้ำมีอะไรก็การันตีว่ามันจะไม่ท่วม วันนี้ก็นี่แหละครับได้ ความอนุเคราะห์จากช่างทุยนะครับ ช่างใหญ่ในการเจาะติดตั้งระบบน้ำบาดาลครับ อันนี้สายรัดบ่ให้มันออกจากกันที่สร้าง
แอน
แต่ละช่วง ต่อก็จะมีสายรัดอย่างเงี้ย
คน
รัดไว้ แต่ละท่อน ก็จะยาวอย่างนี้แหละ รอให้กาวแห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็จะหย่อนลงไปอีก
ตัวนี้
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดว่า จะติดตั้งระบบน้ำบาดาลหรือเจาะน้ำบาดาลแบบนี้ก็ดูไว้นะครับสำหรับเป็นแนวทาง ยี่ห้อปั๊มน้ำก็แล้วแต่คนชื่นชอบนะครับเราก็ต้องดูว่าตัวไหนกับการใช้งานที่เหมาะสมกับเรานะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวล็อกข้อไว้ ใส่สายรัดแล้วก็นั่นลงไปอย่างนี้แล้วพี่น้อง กระถิ่มไม่แห้งหน่อยนึงแล้วก็ใส่ลงไป บางคนอาจจะใช้ ท่อ4 นิ้วอาจจะต่ำๆหน่อย แต่สำหรับผมก็จะใช้เผื่อนะครับจะเอาสูงหน่อย อยู่ประมาณนี้ ประมาณเอวหรือเลยขึ้นมาหน่อย เผื่ออะไรเราจะได้จัดการกับมันง่ายแล้วก็ พวกดินพวกอะไรจะไม่ได้ โดนเข้าง่ายๆ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปจนกว่าที่ จะทำเสร็จนะครับ หลังจากทำตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายวิธีทำระบบน้ำให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ ได้จักช่วงแล้วในสร้างเนี่ย
ฮะ
3 ช่วงเลยแม่นบ่
เหลือนี่สองเส้น เส้นนี้เงินเพราะที่หัวทางออก
นี่ก็คือระบบวางท่อนะครับ มันจะมีท่อลมกับท่อน้ำครับ สำหรับ สูบน้ำบาดาลด้วยระบบ ปั๊มเจ็ตคู่นะครับ ผมก็จะถ่ายทุกขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับที่ตั้งก็อย่างที่ว่าแหละเพื่อนๆเห็นไหม ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ยังไงก็ไม่ไปไหนครับ เวลาฝนตกมายังไงมันก็ไม่ท่วม ชุดนี้ผมก็จะถ่ายจน วางท่อตรงนี้เสร็จนะครับ พอแห้งแล้วก็จะสอดลงไปครับ สังเกตว่าวันนี้จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยบรรยากาศดีไม่ร้อนมาก เพื่อนๆก็ดูนะครับ ดูแล้วก็ศึกษาดูวิธีทำ ท่อก็จะมีการทากาวก่อน ทากาวแล้วก็ปล่อยให้แห้งหน่อย
กาวน้ำไทย
สำหรับน้ำนะครับผมก็จะวางมาด้านนี้ครับ นี่ก็เป็น ท่อนสุดท้ายแล้วครับ ทั้งหมดท่อใดก็สร้างเอาลงนี่24 เมตรนั่นบ่
ครับ12เส้นเด้อ
12 เส้น24 เมตร
ตอนละ4 เมตร
ท่อนละ4 เมตร นี่ก็ท่อนสุดท้าย รอมันแห้งแล้วก็ หย่อนลงไป หลังจากนั้นก็จะเป็น ระบบต่อเข้ากับเครื่อง เดี๋ยวรอตัวนี้ให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวผมก็จะรอถ่ายตอนที่ช่างเขาต่อระบบ ตรงนี้ นี่ก็ข้อสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
จับตัวเขา จับออกจับไว้ก่อนเนาะ เอาอีกนะเอาอีกนะ พอลงอีกนะ จับดีๆนะ จับจับไว้ไปจับเลย เดี๋ยว
ในจังหวะนี้ต้องจับดีๆครับถ้าปล่อยแล้วมันก็จะร่วงลง
ทับคนละข้างทับคนละข้าง ดีนะ จะมาคิดเจ้า นะ
จังหวะนี้ก็จะตัด ให้มันเท่ากัน
โอ้จะให้มันเท่ากันเลยนะ ต่อไปนะเดี๋ยวนะ
จังหวะนี้แหละครับสำคัญต้องจับให้อยู่ จนกว่าที่เราจะทาข้อตัวนี้แล้วก็ไอ้นั่นให้มันยึดไว้ก่อน หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นวิธีนะครับ
ขำพุ่นที่ก็ต้องอวยไหม
บ่อ๋อเฮาอันอวยข้างล่างได้แม่นบ่อ๋อลืม หันไปทางพุ่นแล้วจังอวยไหม
เดี๋ยว
พอใส่ข้อต่อเสร็จแล้วพอมัน แห้งแล้วมันก็จะยึดกับตัวนี้ไว้พอดี นี่ก็คือระบบ ติดตั้ง ปั๊มน้ำ ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกขั้นตอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทางนี้หน่อย ใส่ข้อต่อแล้วก็วางท่อลงไป
แล้วใส่แล้ว แล้วแล้ว
พอกาวแห้งแล้วก็จะหมุนให้มันตรงกับตรงนี้ พอมันแห้งแล้วก็จะหมุนมาแล้วก็มาเชื่อมตรงนี้
หายใจแห้ง เดี๋ยวนะครับอดเอาอดเอาอดเอา ครับเนาะ
วิธีติดตั้ง ปั๊มน้ำ สูบน้ำบาดาล สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็นี่แหละครับ ในช่างใหญ่คือช่างถุยนะครับ เป็นนั้นว่าขั้นตอนนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ครับรอให้กาวแห้งสักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะหมุนมาใส่กับปั๊มตรงนี้ครับ พอหมุนมาใส่แล้วก็จะทำการเชื่อมให้ติดตรงนี้นะครับ พอเสร็จทุกอย่างแล้วก็จะ ต่อปลั๊กไฟมาแล้วก็เปิดทำการได้ครับ หลังจากที่กาวแห้งนะครับเราก็จะหมุนมาด้านนี้ ก็ทำการตัดท่อ เพื่อจะเอามาเชื่อมกับ ปั๊มน้ำนะครับ ผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูทุกขั้นตอนนะครับสำหรับวิธี ติดตั้งระบบสูบน้ำบาดาล ด้วยเครื่องปั๊ม เจ็ตแบบคู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือว่าเกษตรกรท่านใดนะครับที่ คิดว่าจะทำระบบ เจาะน้ำบาดาลหรืออะไรก็ดูไว้นะครับ
ว่าอันมันดันไปก่อนนะ พอดีว่าส่งป่ะ
ปั๊มไว้ ไม่ต่อ
อ่ะเข้ามามัน มาถือมาดันก่อน ครับพลานครับพลาน เข้ามาเข้ามาค่อยๆค่อยๆ
เห็นปะ
เออ
เน้นไป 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 นี่คือการ วางระบบปั๊มน้ำบาดาลครับประมาณเอวหรือเหนือกว่าเอว คือถ้าต่ำเวลามีน้ำมีอะไรหรือพอมีปัญหามันก็จะอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาง่ายแต่นี่ ถ้าเราทำสูงงี้มันก็ดีครับ เวลามีปัญหาอะไรเราก็แก้ง่ายอาจจะให้ดูประมาณนี้ ประมาณ จะเลยเอวหน่อยครับก็ ประมาณเมตรกว่า ความสูง ก็จะอยู่ประมาณนี้
ขาดเล็ก
อ๋อเนี่ยร่อนต้องคาดเล็ก เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเห็นชัดๆเลยครับ เสร็จขั้นตอนนี้ก็จะใช้ ตัวคาดไว้ครับ เพื่อยึด
นั่นแหละมันวะ
นั่นแหละ
ครับ ทำเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับข้อยึด
นี่กุญแจคัน
ครับการต่อท่อในระยะนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเหลือแต่
พอแล้วครับไม่ต้องขันครับ
ต่อท่อน้ำทีนี้
บ่คันนั่น
บ่แม่นอันไหนบ่แม่นเหล็กเลยขันมันเป็นท่อกระติกครับพี่มันกระแทกเออ
ขันแห้งแล้วมันก็สิแตกเปาะทีก็เอาอยู่ประมาณนี้แหละ
มันสิบีพอดมา
แค่นี้ก็อยู่แล้วมันก็พอรุดแล้วเพราะว่ามันมีข้อนี่มันมีข้อตรงนี้ไว้รองอยู่แล้วนะ
มันสิบีพอดเจ้
บ่ต้องให้มันแน่นมันสิแตกเปาะดนๆไปมันกรอบ
คือความหมาย เป็นยังมันคาข้าวข้องอก็คือเก่า
นั่นแหละมันก็
ไปบ่ได้หรอก
ยึดตัวนั้นอยู่แล้ว
เอาท่อไว้พอ
อยู่จนไปถึงนู่นนะมันจะอยู่ประมาณเมตรกว่า ถึงนู่นนะก็จะสูงหน่อย มันจะปลอดภัยทุกอย่าง นี่ก็เป็นการติดตั้งวาล์วครับ วาล์วเพราะว่านี่เป็นเครื่องแบบอัตโนมัติครับถ้าเราปิดวาล์วตรงนี้ สีเขียวนะมันก็จะหยุดทำงานเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแบบละเอียดทุกขั้นตอนนะครับรับรองว่า จะเข้าใจในระบบทุกส่วนแล้วครับ บางช่วงอาจจะไม่พูดนะครับแต่ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ บางช่วงผมก็อาจจะอธิบายให้ฟังหน่อยครับ แบบนี้แหละเอาอีกจัง
เอา น้ำมาให้นะ
เอาหลายบ่
เออน้ำมาสองคู่นะ
ทางบ่ สองคู่บ่
เออสองคู่เออ
อัน นี้นี่ก็มีแต่ว่ามันเบิ่งกันค่อยๆลิ้นนะมันมีแต่ก่อนน่ะนะ
เอาตัวหนึ่งข้อน้องโลหรือบอกคุณบ่า
แม่นเอาเป็นลงมาข้างล่าง
เออข้างล่างไปจองแล้วผู้เนาะ
บ่อน เฮ็ดตรงต่อไว้แค่ตรงนี้ก็พอนี่อยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวสิต่อเอง
เออเออ เออเออ
แค่อันตัวสุดท้ายมันเป็น ไอ้20 มิลมันนี่ก็พอนะ
ครับผม
เดี๋ยวสิเฮ็ดสายพี่อีเองอันนั้นน่ะเดินเองมัด ขันบ่มีนะ
อ๋อเธอก็ได้ครับบอกขนาดเธอคุกก็ได้เธอรถ
แม่นบ่ล่ะ
ว่านักบอก
หนักอยู่ดิจังซั่นน่ะ
กินมาเลย เออ เทรถเทเต็มๆนั่น
ก็เทน้ำให้มันเต็ม ปั๊มไอ้ที่แทงน้ำที่รออยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยตรงนี้ เต็มแล้วดิหัน มันบ่ลงแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้วหลังจากที่เราติดตั้ง ปั๊มเสร็จนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้แหละนี่คือปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เสาตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดไฟนะครับคือยังทำไม่เสร็จครับ ผมก็ห่อตรงนี้ไว้ก่อน แล้วผมจะทำหลังคาครับทำหลังคามุงไว้หมดเลยตรงนี้ ก็มันก็จะออกมาลักษณะนี้แหละ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนความเรียบร้อยต่างๆการทำหลังคาอะไรมันนะ เดี๋ยวผมก็จะไว้ทำทีหลังครับตอนนี้มันเพิ่งเสร็จนะครับ ไฟอะไร เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะมาเปิด ดูว่าน้ำมันจะแรงแค่ไหนนะครับหลังจากเสร็จนะครับ นี่คือ ตัวนี้เปิดแล้วครับมันเป็นปั๊มออโต้นะครับถ้าวาล์วนี้เราปิดมันจะไม่ทำงาน วาล์วน้ำแต่ถ้าเราเปิดมันก็จะทำงานนี่ผมจะลองเปิดนิดเดียวครับ แต่ผมลองแล้วแรงมากครับนี่ผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวลองเปิดอีกหน่อยครับ เห็นไหมครับพุ่งเลยครับแรงมากครับเนี่ย นิดเดียวนะครับเนี่ยยังไม่ทัน เขาเรียกยังไม่ครึ่งทางเลยครับเห็นไหมแต่ความแรงของน้ำเนี่ยแรงมากครับเนี่ยเห็นไหม น้ำใสแรงมากเลย เลยจากที่ตรงนี้ไว้ด้วยครับเห็นไหม เห็นไหมครับพุ่งแรงมากเลย วันนี้ก็ว่ามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับเนี่ยเปิดนิดเดียวครับถ้าเราเปิดสุดเนี้ยพี่น้องเพื่อนๆถ้าเราเปิดตรงนี้มาสุดเนี่ยโอ้โหพุ่ง แต่เนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย นิดเดียวจากตรงนี้มาก๊อกเดียวเห็นไหมครับน้ำยังแรงเลยครับเนี่ยเห็นไหม ใช้ได้แล้วครับเนี่ยปิดไว้ก่อน นี่ก็รีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับหลังจากที่ เรา ติดตั้งเสร็จนะครับนี่ตัวนี้ เสียบไว้ลองเฉยๆครับนี่ตรงนี้เสียบไว้ลอง นี่ผมมารีวิวให้ดูนะครับ ในการที่ว่า น้ำมันจะแรงแค่ไหน ปั๊มนี้ใช้ได้ครับนี่คือปั๊มเจ็ตคู่ครับเนี่ย สำหรับ สูบน้ำบาดาลนะครับเนี่ย